วันนี้สถานการณ์เอลและปาเลสทั่วโลกได้โฟกัสไปที่การปฏิบัติการของเยเมน จากการปฏิบัติการที่เด็ดขาดในทะเลแดง ที่เรือทุกลำที่มีความเกี่ยวข้องกับเอลจะถูกโจมตีหลังได้รับการแจ้งเตือน โดยเยเมนย้ำจุดยืนว่าปฏิบัติการดังกล่าวจะหยุดก็ต่อเมื่อเอลหยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์และเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมได้เข้าถึงกาซาเนื่องจากประชาชนกำลังอดน้ำและอดอาหารจนสิ้นชีพเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ได้มีการรายงานว่านายพลจัตวาโฆษกกองทัพของเยเมนพลเอกยะฮยาซารีได้กล่าวระหว่างประชาชนชาวเยเมนได้ออกมาเดินขบวนอย่างล้นหลามสนับสนุนปาเลสว่าหลังจากที่เรืออาลันยาและ MSC Platinum Tree ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เอลไม่ยอมตอบคำถามและไม่สนใจต่อคำเตือนของกองทัพเยเมนเราจึงได้ทำการโจมตีด้วยอาวุธทั้งสองลำและเมื่อใดที่เอลได้ให้เรือบรรเทาทุกข์เข้าถึงกาซาเราจะหยุดการโจมตีเรือสินค้าที่มุ่งหน้าสู่เอลทันทีบริษัทขนส่งรายใหญ่ที่สุดของโลกได้มีการประกาศเมื่อวันศุกร์ว่าได้แจ้งให้กับเรือทุกลำของบริษัทที่มีแผนจะผ่านทางช่องแคบเบบเอลมันเดบให้หยุดการเดินทางชั่วคราวจนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม 3 ประเทศหลักถึงกับถอนตัวจากกองกำลังพิเศษของสหรัฐที่จะจัดตั้งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมเว็บไซต์อัลจาซีราได้มีการโพสต์ถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ในทะเลแดงว่าหลังจากที่กองทัพสหรัฐได้มีการออกตัวแรงว่าตนจะได้รับการสนับสนุนทั้งกองเรือและกำลังพลจากหลายประเทศพันธมิตรในการร่วมกันกับโปรเจกต์พิเศษที่จะล้างแค้นเยเมนในทะเลแดงโดยอ้างเรื่องการปฏิบัติการของเยเมนว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายสากลทางทะเลแต่อเมริกาต้องช็อกสาเหตุจากฝรั่งเศสสเปนอิตาลีได้มีการประกาศถอนตัวออกจากกองกำลังส่วนร่วมเหล่านั้นแล้วไม่ถึง1สัปดาห์หลังจากการประกาศปฏิบัติการพิทักษ์ความเจริญรุ่งเรืองหรือ OPG เมื่อเรือบรรทุกน้ำมันและเรือคอนเทนเนอร์ในทะเลแดงเริ่มถูกโจมตีเกือบทุกวันความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นอย่างไม่อาจปฏิเสธได้บริษัทเดินเรือรายใหญ่ๆของโลกหลายแห่งเปลี่ยนจากการผ่านคลองสุเอซไปในเส้นทางที่ไกลกว่าและมีราคาที่มากกว่าทั่วแอฟริกาสายการบินพาณิชย์เรียกเก็บเงินเพิ่มตู้ละ700 ดอลลาร์สำหรับตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้ที่แล่นผ่านในเส้นทางที่ไกลกว่าแม้กระทั่งอังกฤษหลังจากเยเมนได้มีการประกาศโจมตีเรือทุกลำที่เกี่ยวข้องกับเอลที่คิดจะผ่านทะเลแดงเพียง1ชั่วโมงความเดือดร้อนที่กระทบต่อเศรษฐกิจของอังกฤษนายกรัฐมนตรีของอังกฤษต้องออกมาประกาศด่วนเพื่อเรียกร้องให้สงบศึกเพราะเรือขนส่งน้ำมันของพวกเขาขาดทุนย่อยยับนอกจากนั้นคนลอนดอนนับล้านได้มีการออกมาชุมนุมครั้งใหญ่ให้หยุดการถล่มกาซารอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้กล่าวว่ามีพลเรือนสิ้นชีพไปมากเกินไปแล้วในความขัดแย้งนี้ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้หยุดโจมตีทันทีในฉนวนกาซาซึ่งการโจมตีของเอลนั้นได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไปแล้วอย่างน้อย 18,800 ราย นอกจากทิ้งร่องรอยแห่งความทำลายล้างเอาไว้แล้ว เราได้เห็นชัดแล้วว่ามีพลเรือนสิ้นชีพมากเกินไป และไม่มีใครอยากเห็นความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อนานไปกว่าที่ควรจะเป็นริชชี่ ซูเน็กได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวสกอตแลนด์เพื่อเปิดทางให้เรือสินค้าเดินเรือผ่านทะเลแดงได้เหมือนเดิม เรียกได้ว่าปฏิบัติการของเยเมนกระตุ้นจิตสำนึกของอังกฤษอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ นอกจากนั้นสถานการณ์การปะทะกันระหว่างกองทัพเอลกับฝ่ายปกป้องแผ่นดินของตนเอง เราพบการให้สัมภาษณ์ของแฮร์รี่ จอห์นสันอดีตนักวิเคราะห์ของ CIA กล่าวว่าการล็อบบี้ของเอลในสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำโดย AIPAC มีอิทธิพลมากจนได้รับการสนับสนุนจากเสียงข้างมากทั้งพรรคเดโมแครตและรีพับลิกัน ดังนั้นจึงทำให้เอลนั้นสามารถดำเนินการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาได้อย่างต่อเนื่อง และการทำสงครามกับมุสลิมทั่วโลกเอลสหรัฐจะไม่มีวันชนะอย่างแน่นอน
The United States is enabling Israel to do this, and if it's halted the shipment of the ammunition, the bombs, the artillery rounds, and told Israel, we're going to cut off your economic aid, the war would stop. But that's not going to happen because the Israeli lobby in the United States under the American Israeli Political Action Committee, AIPAC, is so strong that Israel enjoys majority support among the Democrats and vast majority, overwhelming majority support among Republicans.
เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม เวลา 11:30 น.พลเรือเอกอดุง พันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในการเปิดประชุมกองทัพเรือประเทศในภูมิภาคมหาสมุทรอินเดีย 2023 ณ ห้องแกรนด์บอลลูมชั้น 10 โรงแรมอเวนิวริเวอร์ไซด์กรุงเทพสำหรับกองทัพเรือภูมิภาคคาบมหาสมุทรอินเดีย หรือ India Ocean Navy Symposium ปัจจุบันมีประเทศสมาชิกจำนวน 25 ประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมหาสมุทรอินเดีย โดยครั้งนี้กองทัพเรืออิหร่าน ผู้สนับสนุนเยเมนที่ปกป้องทะเลแดงก็ได้มีการส่งผู้บัญชาการทหารเรือของอิหร่านพลเอกซาฮราม อิรานีผู้บัญชาการทหารเรือสาธารณรัฐแห่งอิหร่านร่วมประชุมด้วยคล้ายๆกับเป็นสัญญาณว่าชาติต่างๆใช้วาระนี้เพื่อยืนยันจุดยืนของไทยเพื่อความมั่นใจในสถานการณ์หรือไม่อย่างไรนั้นคงต้องติดตามทุกข่าวสารสำคัญความจริงอีกด้านที่นี่ WaytNewsกดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามหรือดาวน์โหลดไว้เพื่อโพสต์ต่อส่งต่อความจริงไปในทุกแพลตฟอร์มเพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องชาวไทยผู้ตื่นรู้พบกับ WaytNewsนะครับ